คอแอปลอม
นี่คอแอปลอมเพิ่นว่า บ่ปลอมแล้ว บินได้ปานนี้สิปลอมจั่งใดเนาะ
คอแอไทยประดิษฐ์
ตัวนี้พี่ชัดกุดข้าวปุ้นนะครับ
ช่างเกียง
ผู้ใดผ่านนะกุดข้าวปุ้นก็ติดต่ออ้ายเพิ่นได้นะครับ เพิ่นมีลานสนามบินส่วนตัวเพิ่นอยู่แล้วนะครับ ซื้อที่วัดไว้แล้ว
โอ้ย
เพิ่นซื้อที่วัดไว้แล้วครับ
แม่นบ่เนาะ
คือบ่รีเบิดเอาหลาย ได้อยู่บ่ เอ้า ได้อยู่ก็เอา
ลมคือจังคอย
ได้อยู่ดอก เอ้า ได้บ่ล่ะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ขึ้นได้อยู่ดอก นี่สิดึงบ่
เอา ดึง
ลืมเบิดแล้วเด้
นี่อาจารย์ชัดอย่างดี นี่ เป็นปรมาจารย์ผมเหมือนกัน บินมาก่อนผมตั้งหลายสิบหลายปีอยู่นะ
ปีละไฟล์ บินปีละไฟล์ครับ
เออ เอา
หลายปี ปีละไฟล์
นี่ บินมาก่อนผมตั้งเยอะนะครับ ผมนักบินใหม่นะครับ
นักบินใหม่ เก่งหมดแล้วครับ
ตอนนี้อากาศกำลังดีนะครับ แต่ฝั่งนู้นมันออกครึ้มๆ นะครับ แต่ไม่มาถึงเราครับ
ถืออยู่บ้าน มันคือเป็นตะเปกกลับทาง